สวัสดีครับ ผมนุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ ของเข้าใหม่นะครับ หลากหลายรายการนะครับ มาใหม่ๆนะครับ พระเก่าพระใหม่ปนกันนะครับ พระใหม่ก็จะเป็นพระยอดนิยมทั้งนั้นนะครับ อย่างแผ่นภาพนะครับ เป็นแผ่นแขวนรถนะครับ หลวงปู่ศิลาครับ สภาพสวยๆ สีสวยๆนะครับ หลวงปู่ศิลานะครับ มาพร้อมกับรูปหล่อนะครับ รูปหล่อหลวงปู่ศิลานะครับ สวยเดิมคากล่องนะครับ ทุกท่าน แล้วก็แผ่นรูปเหมือนนะครับ หลวงปู่ศิลานะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ สวยคมชัดนะครับ สีหวานแหววนะครับ เป็นแผ่นมหามงคลแขวนรถแขวนบ้านเรือนนะครับ อยู่เย็นเป็นสุขมีโชคมีลาภนะครับ มีคำอวยพรด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ มั่งมีศรีสุขครับ พร้อมกับภาพหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ นุ้ยพระบ้านยอดนิยม EP ที่ 118 ครับ ของเข้านะครับล่าสุดนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจไม่ควรพลาดนะครับ รายการแรกเป็นภาพถ่าย หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ สวยสมบูรณ์คมชัด มีปั๊มตาวัดตรงนี้ด้วยนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ จังหวัดชัยนาทครับ ยอดนิยมนะครับ เป็นบานที่สองนะครับ ภาพหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นภาพอิริยาบถนะครับ นั่งอยู่บนลานแจ้งนะครับ กลางแจ้งนะครับ พื้นไม้นะครับ มีปั๊มตาวัดนะครับ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาทครับ ด้านหลังก็เป็นรูปเหมือนท่านนะครับ ส่องให้ชมชัดๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับ รูปเหมือนหลวงพ่อกวยครับ ภาพถ่าย สวยมากนะครับ ใบที่สองนะครับ ของเก่าๆสวยๆยอดนิยมนะครับ แล้วก็ใบที่สามนะครับ เป็นภาพที่หายากกว่าทุกภาพนะครับ เป็นภาพยังหนุ่ม น่าจะเป็นสมัยที่ท่านบวชใหม่ๆนะครับ หลวงพ่อกวยครับ วัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท บานที่สาม เป็นยันต์กลับนะครับ ยันต์กลับด้านนะครับ ต้องพลิกกลับนะครับ ขาวดำนะครับ สภาพเก่ามากครับ ยังหนุ่มนะครับ วัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาทครับ พระเก่าๆสวยๆยอดนิยมนะครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จนะครับ ของเก่าๆบ้านๆนะครับ พิมพ์เจ็ดชั้น พระสมเด็จเนื้อที่สวยนะครับ เจ็ดชั้น วัดเกตไชโยครับ ของเด็ดๆสวยๆบ้านๆนะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจติดต่อเข้ามานะครับ เนื้อแห้งเก่าสวยตามนี้ครับ พิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ วัดเกต องค์ที่หนึ่งของรายการพระสมเด็จนะครับ เรียนเชิญทุกท่านที่สนใจนะครับ พระเก่าๆสวยๆยอดนิยมนะครับ วัดเกตองค์ที่หนึ่ง ต่อไปก็เป็นองค์ที่สองของรายการนะครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่สองของรายการนะครับ องค์นี้เก่ามากๆ ลงรักปิดทองเก่าโบราณครับ ลำดับที่สอง ท่านใดชื่นชอบสนใจรายการไหนนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์นะครับ รักและทองสวยมากครับ พระสมเด็จองค์ที่สองครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆนะครับ มาใหม่ๆ พระสมเด็จ ลงรักปิดทองเก่าทั้งองค์นะครับ เห็นเนื้อในนะครับ มีมวลสารเยอะนะครับ พระสมเด็จองค์ที่สอง นุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่ 118 แล้วนะครับ ต่อกันด้วยองค์ที่ 3 ของรายการนะครับ พระสมเด็จนะครับ ยอดนิยมนะครับ พิมพ์เส้นด้าย มาใหม่ล่าสุดครับ พระสมเด็จเก่าๆสวยๆบ้านๆ องค์ที่ 3 ครับ เนื้อเก่าแห้งและสมบูรณ์นะครับ พระสมเด็จยอดนิยมครับลำดับที่ 3 เก่าสวยมากนะครับ ให้ชมกันชัดๆนะครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับ เก่ามากๆ สนใจไม่ควรพลาดนะครับ พระสมเด็จบ้านๆเก่าๆเหมามาใหม่ครับลำดับที่ 3 สวยสมบูรณ์มากนะครับ บางนะครับและมีน้ำหนักครับ พระสมเด็จยอดนิยม เนื้อเก่าๆนะครับลำดับที่ 3 พิมพ์เส้นด้ายนะครับ หายากสุดๆครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะครับ นานๆมาทีครับ พระสมเด็จแหวกม่าน เป็นพระเก่าโบราณนะครับ น่าจะเป็นของวัดใหม่อมตะรสนะครับ หรือบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์สมเด็จยอดนิยมนะครับ โบราณครับ นั่งอยู่ในซุ้มเจดีย์เก่าคราบเก่าๆเดิมๆนะครับ งดงามนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระสมเด็จแหวกม่าน เก่าและสวยเดิมนะครับ พระลงกุนะครับ มาใหม่ล่าสุดครับ ต่อไปก็เป็นพระชัยนะครับ ยอดช่อนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมครับ สร้างไว้เมื่อช่วงปีรศ118นะครับ เป็นพระชัยยอดช่อครับ ยุคเก่าโบราณนะครับ ประมาณปี 2440 กว่าๆครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว พิมพ์ชะลูดนะครับ นานๆมาทีครับ เนื้อทองผสมโบราณเก่า หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ เก่าเดิมๆนะครับ เนื้อแห้งๆเก่าๆธรรมชาติครับ พระหล่อโบราณนะครับ เมตตามหานิยมครับ ต่อไปก็เป็นพระชุดเบญจภาคีอีกหนึ่งรายการนะครับ องค์นี้เป็นพระผงสุพรรณลงรักเก่าสวยสมบูรณ์ และหายากมากนะครับ รักแดงๆนะครับ รักโบราณนะครับ พระผงสุพรรณกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ รักเก่าๆสวยๆอายุหลายร้อยปีนะครับ พระผงสุพรรณครับ ลงรักเก่าเนื้อดินครับ อีกหนึ่งรายการยอดนิยมนะครับ พระนางพญาพิษณุโลกพิมพ์สังคติครับ สวยๆเก่าๆแห้งๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับ สุดยอดในด้านเมตตามหานิยมนะครับกวัดนางพญาครับ จังหวัดพิษณุโลก เนื้อเก่าจัดนะครับ งดงามมากครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระนางพญาพิษณุโลกครับ พิมพ์สังคติ เนื้อเก่าจัดสุดๆนะครับ สนใจไม่ควรพลาดนะครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จปางสายญาติครับ มาใหม่ล่าสุดครับสีสวยเก่าๆแห้งๆ สร้างน้อยหายากนะครับ เป็นพระกุวัดใหม่อมตะรสนะครับ หรือบางขุนพรหมนะครับ นานๆมาทีนะครับ เป็นพระสมเด็จกุวัดใหม่อมตรสนะครับ มีปั๊มตาหลังนะครับ เนื้อสวยเก่าเดิมๆมีหน้ามีตางดงามมากๆครับ พระสมเด็จปางไสยาสน์ครับ สวยและสมบูรณ์นะครับ สนใจไม่ควรพลาดนะครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จนะครับ องค์ที่ 4 ของรายการครับ อยู่ในกรอบเก่า พระมีคราบเก่าเดิมนะครับ น่าจะเป็นของวัดระฆังสมัยก่อนครับ เนื้อเก่าสุดๆนะครับ พร้อมใช้นะครับนำไปขึ้นคอได้ทันทีครับ พระสมเด็จเก่ายอดนิยมครับ เนื้อที่สวยบ้านๆนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระเก่าๆสวยๆแบบนี้นะครับ นานๆมาทีครับ พระสมเด็จ มีคราบกุนะครับ ให้เห็นชัดเจนนะครับ เนื้อเก่ามากๆ องค์นี้เป็นองค์ที่ 4 นะครับ พระลงกุเก่านะครับลำดับที่ 4 ต่อไปก็เป็นองค์ที่ 5 นะครับ พระสมเด็จมีเข้ามาหลายรายการนะครับเผื่อท่านที่ชื่นชอบนะครับ องค์ที่ 5 พระสมเด็จวัดเกตชัยโยครับ พิมพ์นี้ไม่ค่อยเจอนะครับ สร้างน้อยหายากครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พระเก่าๆสวยๆบ้านๆยอดนิยมครับ สมเด็จวัดเกตชัยโยครับ น่าจะเรียกว่าพิมพ์ 5 ชั้นนะครับ เข่าตุ่ม เนื้อสวยเก่าตามนี้นะครับ เนื้อเก่าแห้งมากๆนะครับ พระลอยลงรักน้ำเกลี้ยงเก่าครับ องค์ที่ 5 นะครับของรายการครับ ต่อกันด้วยเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะครับ อยู่ในกรอบไม้เก่าโบราณนะครับ คนรุ่นเก่าจะนิยมทำแบบนี้กันนะครับ เหรียญหล่อนะครับ เนื้อชินตะกั่วโบราณครับ พิมพ์สี่เหลี่ยมประภามณฑลยอดนิยมนะครับ แห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท หลังยันนะครับ หลังมียันเก่าเดิมครับ อยู่ในกรอบไม้สักเก่าโบราณครับ สวยงามคลาสสิกนะครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ จังหวัดชัยนาท ของเข้าใหม่นะครับ หลายรายการนะครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อเกจิยอดนิยมแห่งยุคนะครับ หลวงปู่ศิลานะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ เนื้อเก่าสวยสมบูรณ์อยู่ในซองพลาสติกเดิมๆครับ รูปหล่อหลวงปู่ศิลาครับ สวยงามมากนะครับ เดิมๆนะครับ ให้ชมชัดๆครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับ เนื้อเก่าสุดๆครับเดิมๆครับ พร้อมกล่องนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามานะครับ รูปหล่อหลวงปู่มหาศิลา พระเก่าๆที่สวยยอดนิยมนะครับ ต่อไปก็เป็นเครื่องรางของขลังกันบ้างนะครับ งาแกะนะครับ สิงห์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ครับ สิงห์เก่าโบราณนะครับ เป็นงาช้างแกะ เมตตามหานิยม แล้วก็แคล้วคลาดคงกระพันนะครับ มหาอำนาจครับ สิงห์สามขวัญงาแกะเก่า หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ครับ สวยมากๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับ เนื้องาฉ่ำๆสวยๆแห้งๆครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ สิงห์สามขวัญงาแกะ เนื้อที่สวยเก่าๆตามนี้เลยนะครับ เป็นการแกะมือนะครับ โบราณนะครับ สวยมากนะครับ สิงห์สามขวัญยอดนิยม สนใจไม่ควรพลาดนะครับ ต่อไปก็เป็นพระเนื้อผงยอดนิยมนะครับ เมตตามหานิยมสุดยอดครับ เป็นพระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือน วัดอาวุธนะครับ มาใหม่ๆนะครับสวยๆเก่าๆแห้งๆ หลังยันพุทโธครับเผื่อเจอท่านที่ถูกใจและชื่นชอบนะครับ พระเมตตามหานิยมครับแม่ชีบุญเรือนโตงบุญเติมวัดอาวุธ นานๆมาทีนะครับเก่าๆสวยๆบ้านๆเรียนเชิญทุกท่านนะครับ เนื้อสวยมากพระไม่ได้ใช้เลยนะครับ เก่าเก็บ นุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่ 118 ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พระเก่าๆยอดนิยมนะครับ หลายรายการครับ ต่อกันด้วยพระรอดนะครับ เนื้อดำครับ เนื้อเทานะครับองค์นี้เป็นเนื้อเทาเก่าสวย มีหน้ามีตานะครับ แคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดหนึ่งในชุดเบญจภาคียอดนิยมนะครับ เนื้อเทาๆมีหน้ามีตาครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับพระเก่าๆสวยๆบ้านๆมาใหม่ๆนะครับ พระรอดเนื้อเทา สวยเดิมสุดๆนะครับ พระรอดลำพูนครับ ต่อไปก็เป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ รุ่นฟ้าผ่านานๆมาทีนะครับ พระดีประสบการณ์สูง ประมาณปี 2512 นะครับ พระเนื้อผงยอดนิยมนะครับ ออกสีเขียวทั้งองค์ครับ หลวงพ่อพรหมนะครับ เกจิสายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ รุ่นฟ้าผ่า เหมาะกับสถานการณ์ช่วงนี้นะครับ ฟ้าร้องฟ้าฝนฟ้าคึกคะนองนะครับนำไปคล้องใช้นะครับ ป้องกันพยันตรายนะครับ คนที่เคยคล้องใช้โดนฟ้าผ่าไม่เป็นไรนะครับ เลยเป็นที่มานะครับของชื่อรุ่นนะครับ รุ่นฟ้าผ่า หลวงพ่อพรหมปี 12 ครับ วัดช่องแคนครสวรรค์ครับ เก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับพระเก่าๆบ้านๆนะครับ หลายรายการนะครับ ต่อไปก็เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลครับ เนื้อผงคุกลักปั้นลอยองค์ พิมพ์อ้วนๆล่ำๆนะครับ ลงรักปิดทองเก่านะครับ พระมีร่องรอยผ่านการใช้ครับ สุดยอดในด้านเมตตามหานิยมครับ หลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลจังหวัดเพชรบุรีครับ ให้ชมชัดๆนะครับ เนื้อเก่าๆสวยๆและงดงามมากนะครับ สนใจไม่ควรพลาดนะครับ มาใหม่ๆเลยนะครับพระปิดตาปั้นลอยองค์ ช่องทางการติดต่อนะครับ ตามที่แจ้งไว้นะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ทุกท่านพระปิดตาปุ้มปุ้ย หลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลครับ สุดยอดพระเก่าๆที่สวยนะครับ หลายรายการนะครับ ต่อไปก็เป็นพระปิดตาหลวงพ่อโต๊ะนะครับ เนื้อเกสรพร้อมตลับสวยงามนะครับ หลังยันดวงใหญ่นะครับ ยอดนิยมครับพระปิดตาเนื้อเกสรหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับ ปี 2523 นะครับ รุ่นนี้นะครับ มีตะกรุดเก่า มีฝังตะกรุดนะครับ ยอดนิยมนะครับ มีเส้นเกษา พิมพ์ลึกคมชัดครับ พระปิดตา โชคลาภมหานิยมนะครับ หลวงปู่โต๊ะครับ วัดประดู่ฉิมพี มีรอยพับนะครับ เห็นรอยพับชัดเจนนะครับ เก่ามากๆครับ เนื้อเกสรพร้อมตลับนะครับ พร้อมใช้ครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พระเก่าๆยอดนิยมบ้านๆอีกหนึ่งรายการนะครับ ยอดนิยมนะครับ เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทหลังเป็นรูปเหมือนท่านนะครับ สวยงามนะครับ นานๆมาทีครับ เป็นพระสมเด็จปกพระสมเด็จนะครับ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ ลงรักปิดทองเก่า เกจิชื่อดังจังหวัดชัยนาทนะครับ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามครับ สนใจรายการไหนไม่ควรพลาดนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ โอนไวส่งไวทุกท่าน สวยงามคลาสสิกนะครับ พระลอยลงรักปิดทองเก่าครับ สุดยอดพระบ้านๆเก่าๆสวยๆนะครับ รายการต่อไปก็เป็นพระเนื้อดินผสมผงทรงผนวดในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ นานๆมาทีนะครับ เก่าสวยสมบูรณ์ รุ่นนี้สร้างปี 07 นะครับ วัดบวรนิเวศวิหารนะครับ เสด็จพ่อร9นะครับ สวยสมบูรณ์ครับ ทรงผนวดนะครับ นั่งอยู่ในซุ้มครอบแก้ว หายากสุดๆนะครับ นานๆมาทีครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ ในหลวงนะครับรัชกาลที่ 9 ทรงผนวด สุดยอดหายากนะครับ ส่งท้ายรายการนี้ด้วยแผ่นหลวงปู่ศิลานะครับ สีสวยๆหวานๆนะครับเพื่อเจอท่านที่ศรัทธาบารมีหลวงปู่ศิลานะครับ อยากได้ไปใช้ไปบูชานะครับ ติดต่อเข้ามานะครับสวยๆแบบนี้นานๆมาทีครับ มั่งมีเงินทองค้าขายร่ำรวยนะครับ หลวงปู่ศิลาครับ เก่าเดิมนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลากหลายรูปแบบนะครับ เป็นของมงคลทั้งนั้นนะครับ หลวงปู่ศิลาจังหวัดกาฬสินธุ์ครับอำเภอเขาวงนะครับ วัดบ้านทุ่งนะครับ วัดพระธาตุหมื่นหินครับผม สวยเดิมนะครับ ปิดท้ายรายการนี้ด้วยองค์นี้นะครับ สนใจไม่ควรพลาดนะครับ 0620176742 ครับไปพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม